ครับหลังแรกของเราครับ สวัสดีครับ พบกับนักล่าเมืองมะขามหวานนะครับพบกันช่วงเย็นครับ6 โมงหน่อยๆครับพระอาทิตย์กำลังจะตก วันนี้ก็จะพาออกมา ดักกุ้งนะครับดักกุ้งฝอยใส่มุ้งดักกุ้งฝอยนะครับ วันนี้ก็ ออกมา4 อันนะครับมุ้ง นี่ครับอุปกรณ์ของเรา เหยื่อก็เป็น ลำคั่วผสมกับอาหารปลาดุกนะครับ นี่ครับก็วิธีการใส่เหยื่อประมาณนี้ครับ ก็4 หลังครับวันนี้ หมานไม่หมานก็เดี๋ยวติดตามดูกันนะครับ เดี๋ยวนี่หลังแรกผมก็จะใส่ ข้างหน้านี้เลยนะครับ ใส่ง่ายๆเลยครับข้างหน้านี้เลยครับ หลังแรกของเรา เดี๋ยวผมก็จะโยนลงไปข้างหน้านี้เลยนะครับ หลังแรกของเราครับ ลงไปข้างหน้านี่นะครับ ครับเสร็จแล้วครับหลังแรก ก็4 หลังครับวันนี้ ก็ ใกล้ค่ำแล้วครับตะวันก็จะตกดินแล้วครับ รีบใส่ก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามผลงานครับ ครับตอนนี้ก็ ใส่ครบแล้วนะครับ4หลังครับ นี่ก็ค่ำแล้วครับเริ่มมืดแล้วครับ ก็ครบ4หลังครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาติดตามผลงานกันนะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ พบกับนักล่าเมืองมะขามหวานนะครับ เช้านี้ก็จะพามายามมุ้งดักกุ้งของเรานะครับ ที่ได้มาใส่ไว้เมื่อวานครับ4หลังครับ สำหรับเหยื่อก็เป็น อาหารปลาดุกผสมกับลำคั่วนะครับ เอามาถึงหมายนะครับ หลังแรกของเราครับ เป็นหลังสุดท้ายที่ใส่เมื่อวานนะครับวันนี้มายามเป็นหลังแรกเลย เราไปติดตามดูผลงานกันเลยนะครับ นี่ก็ มุ้ง4หลังก็4สระเลยนะครับ4บ่อ ไปดูกันครับ สระไหนจะหมานกว่ากัน หรือว่าจะไม่หมานสักสระ ไปดูกันเลยครับผลงานจะเป็นยังไงครับ ไปดูหลังแรกเลยครับ ข้างหน้านี่ครับ ปลาซิวครับ ดูพร้อมๆกันเลยครับ ได้หรือเปล่าครับหลังแรก ปลานะครับปลาซิว พอได้อยู่นะครับ นี่ครับ กุ้งทั้งปลาซิวเลยครับ นี่ครับหลังแรกของเรา โอเคอยู่นะครับหลังแรก พอได้เลยแล้วครับ นี่ครับหลังแรกของเราโอเคครับ ไปดูหลังต่อไปครับหมายต่อไปครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงหมายที่2แล้วครับ หมายนี้ก็อีก1อันนะครับ หมายนี้ก็เคยใส่แล้วนะครับ ก็นี้ก็มาซ้ำอีกลองดูผลงานครับ จะมาไม่มานะครับ ข้างหน้านี้นะครับ ดูพร้อมๆกันเลยครับ ข้างหน้านี่นะครับถึงแล้วครับ หลังที่2ของวันนี้ครับ วันนี้ก็4หลังนะครับ มีมุ้งอยู่5อันครับ พังไป1อัน เหลือแค่4อันนะครับ ก็ใส่แค่พอได้กินครับ ดูพร้อมๆกันครับหลังที่2ติดนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ เงียบเลยครับ เอาอยู่นะครับแต่ไม่เยอะครับหลังที่2นิดหน่อยครับ โอเคครับ ไปดูอีก2อันสุดท้ายครับ อีก2สระ ไปครับ ครับก็มาถึงอีกหมายหนึ่งครับหลังที่3หมายนี้ครั้งที่แล้วผมก็ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ มาวันนี้ผมย้ายมาใส่ไว้ตรงนี้ครับ ไปด้วยกันครับ วันนี้จะเข้าหรือไม่เข้าครับ เชือกไม่เจอนะครับ เจอแล้วครับ นี่ครับ ดูพร้อมๆกันเลยครับ วันนี้หมานหรือไม่หมานครับหลังนี้ ไม่ค่อยเยอะครับ นี่ครับพอมีอยู่ครับ พอได้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายกันครับ นะครับตอนนี้เรามาถึงหมายสุดท้ายนะครับหลังสุดท้ายหลังที่4ลุ้นด้วยกันครับ แล้วผมใส่ไว้สระนี้นะครับใส่ไว้ฝั่งนู้นครับ วันนี้ผมใส่ไว้ข้างหน้านี้ครับ ดูกันเลยครับ ลุ้นด้วยกันครับหมานไม่หมานครับ เชือกก่อนนะครับ มีบ้างไหมครับ เงียบครับ ไม่หมานเลยครับ ไม่ค่อยเข้านะครับฝั่งนี้ เลือกที่วางผิดแล้วครับ มีนิดหน่อยครับโอเคครับ ไม่ค่อยเข้าครับฝั่งนี้วันนี้ วันนั้นใส่ไว้ฝั่งนู้นเข้าดีนะครับ ครับนี่ครับ ผลงานมุ้งดักกุ้งเราสี่หลังครับเช้านี้ นิดหน่อยครับหลังนี้ อาจจะได้หลังนี้เยอะหน่อยครับนี่ครับ หลังนี้ค่อนข้างเยอะครับ หลังเดียวครับที่ได้เยอะสี่หลังวันนี้ หลังนี้ก็นิดหน่อยครับ หลังนี้แทบจะไม่ได้เลยนะครับ ลอยหลอครับ ผลงานของเรา สำหรับเหยื่อก็ ลำคั่วนะครับผสมอาหารปลาดุก ก็ถือว่าโอเคนะครับรวมๆก็พอได้กินครับ ว่า กุ้งแถวบ้านผมก็หายากครับเพราะว่าน้ำ ส่วนมากจะเป็นน้ำใหม่นะครับ แต่ละบ่อก็ เขาสูบน้ำทำอ้อยกันแห้งทุกปีนะครับ แล้วอาจจะโดนยาโดนอะไรด้วยครับทำอ้อยกัน สัตว์น้ำก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ แต่ก็พอได้กินอยู่ครับว่าโอเคครับ นี่ครับ ผลงานก็ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นักล่าเมืองมะขามหวานก็ต้องสวัสดีครับ